สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Doc กับ Cross Doc Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ rov พวกพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ rov มาให้ดูกันเหมือนเดิมนะฮะ ก่อนที่จะดูคอนเทนต์ในวันนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ Q&A rov part ที่ สี่สิบแปด โอ้โห มาถึง สี่สิบแปด part กันแล้วนี่ครับ ถ้าหากน้องๆยังมีคำถามคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เลยเนี่ยในชุมชนถามกันเข้ามาเลย แล้วพี่เนี่ยก็จะตอบให้ตอบให้ตามคิวนะจ๊ะ ถามกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ ไปเราไปเริ่มที่คำถามข้อแรกในวันนี้นี่ฮะทำไมไข่ของเจ้าขาวไปอยู่แถวแถวต้นไม้โลกคะทำไมไม่ไปอยู่ที่เวด้า เพราะเจ้าขาวนี่ดูเหมือนเป็นมังกรแห่งแสงอะไรประมาณนี้เลยค่ะ อ่าคำถามนี้มีความน่าคิดนะ เพราะว่าจากที่เรารู้เนี่ยเนื้อเรื่องใน rov เนี่ยเผ่าแห่งแสงคือเวด้าใช่ไหมแล้วมังกรเนี่ยมันดูเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายๆเวด้าทำไมถึงมาอยู่ต้นไม้โลก อันนี้เนี่ยพี่ลองแบบกลับไปคิดทบทวนข้อมูลทั้งหมดเนาะ พี่คิดว่าเจ้าขาวเนี่ยคือมังกรแห่งแสงที่มีความเชื่อมโยงกับเทพแห่งเทพ ซึ่งสิ่งสุดท้ายที่เทพแห่งเทพเนี่ยได้ทิ้งไว้ในโลกอาธนอก็คือต้นไม้โลกฮะ ดังนั้นจากที่พี่กล่าวอย่างเงี้ยแสดงว่ามังกรแห่งแสงอาจจะมีความเชื่อมโยงกับเทพแห่งเทพโดยตรง โดยที่เวด้าเนี่ยอาจจะ control ได้แค่บางส่วนหรือ control ไม่ได้ก็ได้นะ ส่งผลให้ไข่ของมันเนี่ยมาอยู่ที่ต้นไม้โลกนะ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมโยงสุดท้ายระหว่างโลกอาธนอกับเทพแห่งเทพนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะอันนี้เนี่ยมันเป็นแค่ความกล่าวของพี่เท่านั้นเนาะ เพราะว่าเนื้อเรื่องของเจ้าขาวเนี่ยหลังจากอาญาหายไปหลายเดือนเนี่ยก็ไม่มีอะไรอีกเลยนะ ดังนั้นเราต้องมาดูข้อมูลกันต่อไปนะว่าจุดเชื่อมโยงของมังกรแห่งแสงเนี่ยจะเชื่อมโยงกับอะไรบ้าง ถ้าหากผิดอะไรเดี๋ยวพี่ค่อยมาแก้นะครับ อันนี้เอาตามนี้ไปก่อนคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าตอนที่มาจ้าเป็นเทพีแห่งแสงอีลูเมียมีตำแหน่งอะไรคะ แล้วถ้ามาจ้าสั่งงานอีลูเมียพี่คิดว่าอีลูเมียจะทำไหม เพราะดูจากลักษณะของนางคงไม่ค่อยยอมคนอย่างมาจ้าเท่าไร จากข้อมูลเนี่ยมาจ้าคือผู้นำคนแรกของเวด้าอ่าซึ่งด้วยความสวยงามด้วยนิสัยด้วยความรู้ด้วยความยืนหนึ่งเนี่ยเปิดโหวตให้เป็นอันดับหนึ่งนะฮะ แล้วตอนที่มาจ้าเนี่ยเป็นผู้นำของเวด้าเนี่ยอีลูเมียทำอะไรใช่ไหมพี่คิดว่าอีลูเมียเนี่ยก็ดำรงตำแหน่งเทพีของเวด้านี่แหละ ซึ่งเทพีที่เรารู้เนี่ยมี สาม องค์ไงก็คือมีอีลูเมียมาจ้ากาลีนะฮะ ดังนั้นจากตำแหน่งเทพีเนี่ยทำให้อีลูเมียเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งสูงๆของเวด้าเหมือนกัน ส่งผลให้ตอนที่มาจ้าโดนปลดเนี่ยอีลูเมียเนี่ยเป็นแคนดิเดตที่ขึ้นไปแทนนะฮะ แล้วคำถามข้อต่อไปนี่น้องถามว่าตอนที่มาจ้าแบบเป็น queen ใช่ไหมมาจ้าสั่งงานอีลูเมียจะทำไหมคำตอบคือต้องทำฮะถึงจะไม่ยอมถึงจะแบบรู้สึกเจ็บใจเนี่ยแต่ก็ต้องทำเนี่ยแต่ด้วยความที่มาจ้าเนี่ยเป็นราชินีที่น่ารักนิสัยดีมีความประนีประนอม compromise มาจ้าอาจจะแบบไม่โรคจิตใส่อีลูเมียนึกออกปะไม่ได้แกล้งไม่ได้แบบสั่งจิกหัวอะไรประมาณนี้นะมาจ้าเนี่ยดีมากนะตอนที่อยู่ฝั่งเวด้านะเป็น role model ของเวด้าเลยอ่ะไม่แปลกที่พนางเนี่ยจะได้รับการโหวตให้เป็นผู้นำคนแรกนะครับก่อนที่ทุกอย่างจะพลิกโผมาจนถึงทุกวันนี้นะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าอาเลนคือนาครอสเวอร์ชั่นคนดีหรือเปล่าครับเพราะมีหลายๆอย่างคล้ายกัน อันนี้เป็นคำถามที่น่าคิดนะว่าจุดเชื่อมโยงของอาเลนกับนาครอสเนี่ยมันเหมือนกันตรงไหนซึ่งสิ่งที่พี่เชื่อมโยงได้ของสองคนนี้เนี่ยความเหมือนคือเขาเนี่ยมี base ความดีอยู่ในตัวนาครอสอ่ะชัดเจนเลยตอนเป็น human ใช่ไหมพยายามแบบลบล้างสงครามอะไรต่างๆสุดท้ายโดนทรยศทำให้เขาเนี่ยไปด้านมืดในส่วนของอาเลนจาก อาร์ โอ วี Comic จากเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยเขาเคยแบบเสียสละตัวเองเพื่อให้เพื่อนเนี่ยหนีไปแล้วสุดท้ายโดนโดนจับไป Shadow Hand ดังนั้นครับจุดเชื่อมโยงของสองคนนี้เนี่ยมี base ความดีเหมือนที่บอกแต่ถ้าน้องถามว่าอาเลนเนี่ยคือนาครอสเวอร์ชันคนดีหรือเปล่าเนี่ยพี่ว่าไม่ใช่นะมันไม่ได้เชื่อมโยงกันเป๊ะหรือเหมือนกันเป๊ะขนาดนั้นนะคำถามข้อต่อไปจาก อาร์ โอ วี Comic ล่าสุดพี่คิดว่าฝั่งล็อกไฮอาจจะรู้เรื่องไวโอเลตด้วยไหมตอบเลยว่ารู้ครับเพราะอย่าลืมว่าฝั่งล็อกไฮเนี่ยก็แบบเป็นอาณาจักรที่อยู่มานานอ่าแล้วก็มีหูมีตาเยอะแยะนะในส่วนของ human ที่เป็นพวกมนุษย์มนต์ดำเนี่ยก็เหมือนจะเข้ากับฝ่ายนั้นดังนั้นข่าวความเคลื่อนไหวทุกอย่างที่โลกอาธานอร์พี่ว่าฝั่งล็อกไฮเนี่ยรู้แน่นอนนะแล้วก็จาก วี โอ Cinematic จาก อาร์ โอ วี Comic จะเห็นว่าอิกกี้เนี่ยจะติดตามไวโอไปทุกที่เลยถูกปะซึ่งเขาเนี่ยน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวทั้งหมดและความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยอาจจะส่งไปถึงฝั่งปีศาจก็ได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยใน อาร์ โอ วี Comic เนี่ยเราเพิ่งเห็นฝั่งล็อกไฮเนี่ยเคลื่อนไหวเท่านั้นแต่พี่คิดว่าเขารู้หมดนะคำถามข้อต่อไปของที่ร่างดำนั้นสั่งให้วีร่าไปตามหาพี่คิดว่ามันเป็นสิ่งของอันไหนหรือจะเป็นหินประหลาดที่ไบรท์เก็บมาหรือเปล่าคำตอบคือพี่คิดว่าใช่ฮะเพราะว่าจาก อาร์ โอ วี Comic เนี่ยภารกิจที่หมู่บ้านหิมะที่ไบรท์ไปทำเนี่ยมันโฟกัสถึงเศษหินประหลาดอันนี้ที่มีพลังความมืดแล้วก็เนื้อเรื่องหลังจากนั้นพอสามคนนี้เคลียร์ใน part นั้นอ่ะมันเล่าต่อเลยว่าวีล่าเนี่ยไปหาของซึ่งมันสามารถเชื่อมโยงกันได้ว่าของที่ร่างดำคนนั้นเนี่ย mention ให้วีล่าไปหาก็น่าจะเป็นสิ่งนี้นะฮะซึ่งจาก อาร์ โอ วี Comic อ่ะมันได้เล่าว่าไอเศษหินประหลาดที่ไบรท์แบบไปเจออันนี้เนี่ยมันเป็นพลังความมืดเข้มข้นใจกลางที่แตกออกจากเหตุการณ์ Demonic Mob เออดังนั้นไม่ใช่สิ่งธรรมดานะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะแล้วแตกออกนั่นหมายความว่ามันยังมีอีกหลายส่วนครับที่กระจายไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้คำถามข้อต่อไปถ้าเด็กสตาร์ซิเนสเทรียเอมิลี่ทอนร่วมมือกับไลท์ฟอลโลเวอร์ไวโอเลตไบอาเลนบัตเตอร์ฟลายจะสามารถล้มล้างองค์กรชาโดว์แฮนได้ไหมคะโอ้โหฮีโร่ตัวนำทุกตัวเนี่ยมารวมกับฮีโร่เก่งของชาโดว์แฮนที่แบบตะขิดตะขวงใจอยู่แล้วร่วมมือกันเพื่อล้มล้างชาโดว์แฮนพี่ว่าได้นะแต่ละตัวเก่งทั้งนั้นเลยแล้วก็แบบเป็นตัวแม่เหล็กเป็นตัวเด่นใช่ไหมแล้วฝั่งชาโดว์แฮนเนี่ยมีใครมีคิวเลนกับเวเลสเองดังนั้นพี่คิดว่าด้วยความที่เป็น buff พระเอกตัวเอกนางเอกอะไรต่างๆนะล้มได้นะถ้าตาม line up ที่น้องบอกมานะฮะคำถามข้อต่อไปอาณาจักรมังกรกับ The Temple เป็นพันธมิตรกันไหมคะอันนี้เนี่ยจากข้อมูลเนี่ยด้วยความที่อาณาจักรมังกรมันเป็นอาณาจักรใหม่ที่เพิ่งออกมานะดังนั้นความเชื่อมโยงระหว่างเวด้าเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะฮะแล้วก็จากข้อมูลเนี่ยถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นดินแดนมนุษย์เนี่ยแต่ว่าจะมีความเป็น individual มีความเป็นตัวเองอยู่นะครับดังนั้นพี่ไม่สามารถตอบฟันธงได้นะว่าสองอาณาจักรนี้เนี่ยเป็นพันธมิตรกันไหมเดี๋ยวต้องรอข้อมูลในอนาคตนะครับแต่ก็มีโอกาสที่เป็นพันธมิตรเพราะว่าดูแบบอาณาจักรมังกรเนี่ยเป็นอาณาจักรดีๆถูกไหมเป็นอาณาจักรที่แบบไม่ได้เกี่ยวข้องกับพลังความมืดดังนั้นอิลูเมียก็มีโอกาสที่จะไปเจริญสัมพันธไมตรีเหมือนกันอ่าแต่อย่างที่บอกนะมันเป็นความกาวว่าข้อมูลจริงๆมันยังไม่มีนะครับคำถามข้อต่อไปถ้าไฮยาเตะไม่ทรยศต่อ The Temple พี่คิดว่าเนื้อเรื่องจะเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนโอ้โห บอกเลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือแน่นอน เพราะว่าจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาและประวัติของไฮยาเตะเนี่ยเขาเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้วอลคาร์เนี่ยคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งน้อง ซึ่งอย่างที่เรารู้นะวอลคาร์เนี่ยเป็นราชาปีศาจเป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำให้เกิดสงครามยาวนานนับพันปี ความขัดแย้งเริ่มต้นจากเผ่าแสงและเผ่าความมืด การที่เทวนาสเนี่ยสามารถฆ่าวอลคาร์ไปครั้งหนึ่งอ่ะมันสร้างความชิบหายครั้งใหญ่ให้แก่เผ่าปีศาจเลยนะเพราะแบบ king เราหายไป ถึงแม้ว่ามาหลอกจะขึ้นมาเนี่ย potential ไม่เท่าวอลคาร์แน่นอนถูกปะดังนั้นการที่ไฮยาเตะเนี่ยทำให้ king อย่างวอลคาร์กลับมาอีกครั้งเนี่ยโอ้โหเนื้อเรื่องมันหน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าตอนนี้วอลคาร์ยังตายอยู่เนี่ยสงครามในอาธานอร์เนี่ยมันจะไม่ตึงเครียดขนาดนี้เพราะเหมือนตัวจี๊ดมันหายไปหนึ่งตัวเออคำถามข้อต่อไปนี่ครับถ้าองค์กร Shadow Hand ทั้งหมดอยู่ฝั่งล็อกไฮพี่คิดว่าจะมีกำลังเพิ่มมากขึ้นขนาดไหน แล้วถึงขั้นทำสงครามชนะ The Temple ไหมขอเกริ่นนิดนึงครับองค์กร Shadow Hand เนี่ยเป็นองค์กรที่ซ่อนอยู่ที่สหพันธรัฐอิสระนะครับซึ่งองค์กรนี้เนี่ยมีปณิธานในการกำจัดเผ่าพันธุ์อื่นให้หมดสิ้น แล้วก็พัฒนาเผ่ามนุษย์เนี่ยให้แข็งแกร่งทัดเทียมเผ่าอื่นๆ ซึ่งน้องถามว่าถ้าหากองค์กร Shadow Hand ทั้งหมดเนี่ยอยู่ฝั่งปีศาจซึ่งเป็นศัตรูไม้เบื่อไม้เมาของเวด้าเนี่ยจะมี potential ขนาดทำให้เผ่าปีศาจเนี่ยชนะวิหารไหมพี่คิดว่าไม่ขนาดนั้นเนี่ยเพราะอย่าลืมว่าถึงแม้ว่า Shadow Hand จะเป็น human เก่งๆ แต่จำนวนน้อยการที่ Shadow Hand เนี่ยจะร่วมมือกับเผ่าปีศาจเนี่ยก็ทำให้เผ่าปีศาจเนี่ยเก่งขึ้นมี potential มากขึ้น แต่ Shadow Hand เนี่ยไม่ใช่ตัวตัดสินที่ทำให้เขาเนี่ยชนะสงครามนะฮะคำถามข้อต่อไปถ้าอาญาเป็นนักเรียนที่คาราโนพี่คิดว่าจะอยู่กับอาจารย์คนไหนคะจากข้อมูลคลิปโรงเรียนคาราโนที่พี่ทำเนี่ยที่โรงเรียนคาราโนเนี่ยจะมีเปิดสอน สาม หลักสูตรนะครับแต่ละหลักสูตรคิดค้นโดย สาม ผู้ก่อตั้งนั่นคือดีแรกดาซี่เซฟิร่าซึ่งดูทรงของอาญาเนี่ยเป็นฮีโร่ support น่ารักเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเหมาะกับหลักสูตรของอาจารย์เซฟิร่ามากที่สุดนะฮะและน้องถามว่าถ้าไปโรงเรียนคาโนจะอยู่กับอาจารย์คนไหนใช่ไหมพี่ก็คิดมี สอง คนไม่อาจารย์เซฟิร่าก็อาจารย์ลิเลียนานะดูทรงนะแบบ สอง คนนี้น่าจะเข้ากับน้องอาญาได้นะครับมันเหมาะกับสไตล์อาญาด้วยเธอเนี่ยเป็นคนชิลๆนะเป็นคนแบบแอบขี้เกียจนะเพราะจากในเรื่องเสริมมันเคยเล่าว่าอาญาเนี่ยหนีคลิกซี่ที่สอนร้องเพลงเนี่ยมาที่ต้นไม้โลกส่งผลให้เธอเนี่ยพบกับไข่ของเจ้าขาวเออคำถามข้อต่อไปถ้านินจาในเกาะแห่งสายหมอกทั้งหมดทรยศ The Temple ไปอยู่ฝั่งล็อกไฮฝั่ง The Temple จะมีการเสียหายอะไรบ้าง จากข้อมูลครับเกาะแห่งสายหมอกเนี่ยเป็นปราการทางทะเลที่สำคัญของเวด้าถ้าเราไปดูใน map เนี่ยเยื้องไปด้านบนของเกาะแห่งสายหมอกอ่ะจะเหมือนมี portal ของอบิสที่ทำให้ปีศาจอบิสเนี่ยขึ้นมาได้ ดังนั้นจากในเรื่องของไฮยาเตะในเรื่องของไอรีเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าฮีโร่ที่เกาะแห่งสายหมอกเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ปกป้องเกาะจากปีศาจแห่งท้องทะเลหรือปีศาจอบิสอยู่ตลอดเวลา ซึ่งถ้าหากเกาะแห่งสายหมอกเนี่ยทรยศวิหาร บอกเลยว่าวิหารเนี่ยจะต้องเกณฑ์คนมาปกป้องที่เทือกเขาออเฟียนมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้ไม่มีปราการด่านหน้าอย่างเกาะแห่งสายหมอกแล้วไงปีศาจเนี่ยสมมติขึ้น portal มานะผ่านเกาะแห่งสายหมอกเนี่ยไปที่ภูเขาออเฟียนเลย ซึ่งตีนเขาออเฟียนเนี่ยมี human ที่ศรัทธาเวด้าอยู่นะถ้าหากไม่มีเกาะนินจา อย่างที่บอกเวด้าเนี่ยต้องปวดหัวในการแบบต่อสู้กับปีศาจแห่งท้องทะเลหรือปีศาจอบิสมากขึ้นเวด้าเนี่ยเป็นเผ่าที่โดนโฟกัสถูกไหมแล้วการที่เขาเนี่ยมีศัตรูอย่างเผ่าความมืดมายาวนานเนี่ยการสู้รบที่มันไม่จบไม่สิ้นนะทำให้เวด้าเนี่ยต้องยืมมือคนอื่นในการปกป้องตัวเองอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งหวยก็จะมาตกที่เผ่ามนุษย์ทั้งหลายนะจะสังเกตเห็นได้ว่าเผ่ามนุษย์ในแต่ละที่เนี่ยก็จะต้องทำงานบางอย่างให้เวด้าอยู่นะฮะคำถามข้อต่อไปในเนื้อเรื่องเสริมของวีราบอกว่าแมนยาร่าคือบรรพบุรุษแห่งความมืดรุ่นแรก แล้ววอลคาร์ดคือเจ้าแห่งความมืดคนแรกวอลคาร์ดไม่ใช่คนแรกหรออ่ะ คำถามนี้น่าคิด เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังเลยนะครับ จาก อาร์ โอ วี Comic เนี่ยเราจะเห็นกันแล้วว่าสิ่งมีชีวิตเบื้องบนอย่างเทพแห่งเทพเนี่ยเขาจะประกอบด้วย สอง คน ซึ่งจะเป็นร่างสีขาวกับร่างสีดำซึ่งพี่เนี่ยติ้งต่างเองว่า สอง ร่างนี้เนี่ยหมายถึงพลังแห่งแสงและพลังความมืด ซึ่งสร้างสมดุลในโลกอาธานอร์นะฮะแล้วตัดมาที่แมนยาร่ามันเหมือนที่น้องบอกเลยครับแมนยาร่าเนี่ยคือบรรพบุรุษความมืดรุ่นแรก นั่นหมายความว่าแมนยาร่าเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตความมืดเก่าแก่ที่อยู่โลกอาธานอร์มานาน ซึ่งอาจจะเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งอาจจะเป็นพลังของเทพแห่งเทพร่างดำก็เป็นไปได้นะดังนั้นพลังความมืดในอาธานอร์เนี่ยมันอยู่มาทั้งนานแล้วครับแต่ด้วยความที่เมื่อก่อนเนี่ยเผ่ามนุษย์กึ่งเทพเนี่ยได้รับออเดอร์จากเทพแห่งเทพให้ control ให้ดูแลอาธานอร์ใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยจะยื่นพลังแห่งแสงให้ส่งผลให้เผ่ามนุษย์กึ่งเทพในอาธานอร์เนี่ยจะรู้จักการใช้พลังงานแห่งแสงจากหินแอนดูล่าแล้ววอลคาร์เนี่ยเป็นคนแรกที่ไปเอาพลังความมืดที่มีอยู่ที่โลกอาธานอร์แล้วเนี่ยมาใช้ส่งผลให้เขาเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าแห่งความมืดคนแรกอ่าอันนี้ไม่งงนะครับจากที่น้องบอกเนี่ยสองคำนี้มันถูกต้องอยู่แล้วนะครับคำถามข้อต่อไปจากมังงะ อาร์ โอ วี ตอนล่าสุดไบรท์ไปเจอศิลาที่ติดอยู่บนจ่าฝูงแล้วไบรท์บอกว่าห้ามนำเรื่องไปบอกพวกเวด้าทำไมไบรท์ถึงคิดอย่างนี้ทั้งที่พวกโลอี้ยังนำศิลาดำเพื่อศึกษาพลังความมืดได้เลยอันนี้น้องต้องแยกก่อนนะครับว่า Light Follower เนี่ยเป็นคนของเวด้าเขาทำตามที่เวด้าสั่งแต่ไบรท์ไม่ใช่คนของเวด้าเขาเนี่ยพยายามแบบเดินทางไปในที่ต่างๆแล้วก็ศึกษาพลังความมืดที่เกิดขึ้นในอาธานอมามากมายแล้วก็จาก อาร์ โอ วี Comic เนี่ยมันได้เล่าว่าตอนครั้งแรกที่ไบรท์อาเรนบัตไปที่เวด้าเนี่ยเขาโดนกักตัวใช่ไหมเพื่อตรวจสอบหาพลังงานความมืดแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเวด้าเนี่ยมีระบบ Security ระบบหุ่นยนต์ที่ detect พลังงานความมืดถ้าเจอต้องกำจัดทิ้งทุกกรณีแล้วตัวของไบรท์เองเนี่ยเขารู้นะว่าไวโอเลตเนี่ยเกี่ยวข้องกับพลังความมืดเพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์ใน skin Demonic มอซึ่งจาก อาร์ โอ วี Comic เนี่ยสาเหตุที่ไบรท์ต้องปิดบังเรื่องนี้โดยการเอาเศษหินนี้ขึ้นไปที่เวด้าโดยที่ไม่บอกอ่ะพี่คิดว่าเขาต้องการหาความเชื่อมโยงหินนี้กับไวโอเลตอย่างลับๆโดยที่ไม่บอกเวด้าเพราะว่าถ้าหากเวด้ารู้ว่าไวโอที่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะมันมีความเชื่อมโยงกับพลังความมืดเนี่ยเขาเป็นห่วงความปลอดภัยของไวโอแล้วเหตุการณ์ในไทม์ไลน์เนี่ยเหมือนไอเศษหินประหลาดตัวนี้มันเพิ่งมาทำให้ไบรท์เนี่ยเพิ่งมาเชื่อมโยงได้ว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกันทำให้ตอนที่เขาโดนกักตัวครั้งแรกที่เวด้าเนี่ยไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเลยนะกล่าวโดยสรุปก็คือไบรท์เนี่ยไม่ใช่คนของเวด้านะดังนั้นจะไปแบบเอาพลังความมืดขึ้นไปเวด้าไม่ได้นะฮะและข้อสองไบรท์เนี่ยต้องการจะหาความเชื่อมโยงนี้เพราะเขาเนี่ยเหมือนเป็นคนเดียวที่รู้ลึกถ้าหากความเป็นไปได้ที่เขาคิดเป็นจริงคือไวโอเนี่ยเกี่ยวข้องกับพลังความมืดเนี่ยเขากลัวไวโอจะเป็นอะไรด้วยเพราะไวโอเนี่ยอยู่ที่เวด้าคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าถ้าคีร่าเข้ากับอีชาได้มันจะเป็นอย่างไรถ้ามองแบบว่าในมุมน่ารักน่ารักนะก็เป็นแบบเด็กสาวสองคนอายุใกล้เคียงกันนับสนิทกันอะไรแบบนี้น่ารักน่ารักตามแบบอนิเมะทั่วไปเลยนะฮะแต่ความจริงมันไม่ใช่ไงเพราะคีร่าเนี่ยไม่ได้เติบโตมาอย่างสวยงามเหมือนอีชานะคีร่าเนี่ยเติบโตมาด้วยความเจ็บปวดความขาดแล้วเธอเนี่ยดันไปเจอคนเลี้ยงแย่ๆด้วยนะครับแต่ถ้าคิดง่ายๆนะคีร่าถ้าเติบโตมาเหมือนอีชาเนี่ยความน่าสนใจของเธอจะน้อยลงเลยถูกปะเพราะเธอเนี่ยไม่มีปมอะไรที่มัน contrast เลยนะฮะคำถามข้อต่อไปจากมังงะตอนล่าสุดที่มีบุคคลปริศนามาสั่งวีร่าบุคคลนั้นเป็นใครถ้าเป็นมาจ้าจริงทำไมต้องแปลงร่างคำตอบที่พี่จะตอบน้องแบบชัดเจนเลยก็คือในตอนนี้เนี่ยพี่ยังไม่รู้ครับว่าบุคคลปริศนาร่างดำนั้นเป็นใครซึ่งจากที่พี่กล่าวไปเนี่ยมันเป็นแค่ทฤษฎีบวกกับข้อมูลที่เรารู้เพราะว่าการพูดของร่างดำนั้นกับวีร่าแล้วก็การที่เขาเนี่ยสามารถมอบพลังเป็นทางผ่านให้ท่านผู้นั้นที่สั่งเขามาอีกทีเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า ร่างดำนี้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่อยู่สูงกว่าวีล่าซึ่งคนที่อยู่สูงกว่าวีล่าเนี่ยในล็อกไฮมีไม่กี่คนแล้วถูกปะอาจจะเป็นมาจ้าแต่อย่างไรก็ตามอะเหมือนที่บอกว่าอันนี้มันเป็นแค่ความกาวเพราะเรายังไม่รู้นะครับว่าร่างดำนี้จริงๆแล้วเป็นใครอาจจะเป็นฮีโร่ที่อยู่ในอารานออยู่แล้วหรือว่าอาจจะเป็นฮีโร่ใหม่ที่มังงะเนี่ยสร้างขึ้นมาก็ได้หรือถ้าคิดอีกมุมนึงอาจจะเป็นร่างแปลงของฮีโร่บางคนก็ได้นะฮะไม่ใช่มาจ้านะมาจ้าเป็นสิ่งที่พี่กาวขึ้นมาเองจากข้อมูลนะฮะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าถ้า aleister มาอยู่ที่ล็อกไฮพร้อมกับพวกวอลคาร์ด aleister จะได้ขึ้นเป็นผู้กุมกฎไหมผมคิดว่าความสามารถของ aleister มากพอที่จะขึ้นได้อยู่นะจากข้อมูลเนี่ย aleister เนี่ยความฉลาดพอๆกับวีล่าเลยฮะแล้วก็จากประวัติของ aleister เนี่ยเขาเนี่ยเหมือนจะเข้ามาที่ล็อกไฮตอนที่อิลูเมียเนี่ยขึ้นเป็นราชินีแล้วนั่นหมายความว่าเขาเนี่ยเป็น gen สองที่เข้ามาที่ล็อกไฮแล้วสมมติให้เขาเนี่ยไม่ได้มีตำแหน่งแบบสูงๆเพราะเขาเนี่ยไม่ได้เข้ามาเป็นรุ่นบุกเบิกแต่ด้วยความสามารถด้วยความฉลาดด้วยความทันวีล่าเนี่ยพี่ก็คิดเหมือนน้องนะฮะถ้าหาก aleister เนี่ยเข้ามาเป็นรุ่นบุกเบิกอาจจะเป็นหนึ่งในผู้คุมกฎของล็อกไฮก็ได้คำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าถ้าโลริออนเอาจริงในตอนที่ไบรท์พยายามไปขัดขวางพิธีกรรมจะสู้ไบรท์ได้ไหมถ้าไบรท์ไม่เปิดร่างเทพพี่คิดว่าสู้ได้ครับเพราะว่าอย่าลืมว่าโลริออนเนี่ยเขาเป็นพ่อมดมนต์ดำที่มีความสามารถแกร่งกล้าอยู่มานานเป็นอาจารย์ของดาซี่มาก่อนอาจารย์ของคีร่ามาก่อนแล้วก็เขาตายไปรอบนึงแล้วร่างใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมาร่างหนุ่มอ่ะพี่ว่าเขาเก่งพอตัวอยู่เหมือนกันนะฮะถ้าเทียบกับไบรท์ที่เป็น human เนี่ยโลริออนอาจจะแบบมี tricky มีความวิบวับมีอะไรมากกว่าอีกแล้วถ้าน้องบอกว่าไบรท์ไม่เปิด ulti เนี่ยพี่ว่าสู้ได้โลริออนเนี่ยถึงจะเห็น airtime น้อยแต่พี่คิดว่าเขาเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเหมือนกันนะฮะคำถามข้อต่อไปจากมังงะตอนล่าสุดท่านผู้นั้นคือใครเทพแห่งเทพร่างดำหรือวอลคาร์อันนี้นะความเห็นส่วนตัวพี่นะพี่ยังไม่สามารถ confirm ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าท่านผู้นั้นคือใครแต่พี่เนี่ยค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางวอลคาร์เพราะวอลคาร์เนี่ยถือเป็น big boss สูงสุดของล็อกไฮแล้วถูกปะการที่เขาจะมอบพลังให้วีล่าอะไรเนี่ยเขาทำได้หมดแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเหมือนที่บอกในข้อบนว่าอันนี้เนี่ยเป็นแค่ความกาวและข้อมูลที่พี่รู้เท่านั้นเพราะว่ามังงะเนี่ยอาจจะสร้าง character ใหม่มาก็ได้แต่ในส่วนของเทพแห่งเทพร่างดำพี่ว่าไม่น่าใช่เพราะว่าพี่คิดว่าจากเหตุการณ์เสาวิญญาณที่โลริออนเนี่ยพยายามอัญเชิญเทพแห่งเทพมาแล้วแบบเกิดความชิบหายวายป่วงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากอยู่ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นเทพแห่งเทพร่างดำเนี่ยค่อนข้างน้อยนะเนื้อเรื่องพี่ว่าเขายังไม่แตะเทพแห่งเทพเยอะเพราะว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิต beyond ที่พลังเยอะมากอ่ะพูดถึงนี้นิดหน่อยได้ด้วยความเก่งแต่ถ้าเอาความเชื่อมโยงเนี่ยเอาฮีโร่ในอาธานอร์ก่อนน่าจะแบบ make sense แล้วก็ทำเนื้อเรื่องได้ง่ายกว่าเนี่ยคำถามข้อต่อไปอิลูเมียอ่อนสุดในสามเทพจริงไหมในเรื่องการต่อสู้ส่วนตัวพี่คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าอีกสองคนเนี่ยเป็น battle mage เป็น mage แผงหน้าต่อสู้แต่อิลูเมียเนี่ยเป็น mage แผงหลังแล้วก็อีกอย่างนะถ้าหากเราไปดูในเกมอ่ะเอาดูง่ายๆก็ได้สไตล์การต่อสู้พลังต่างๆเนี่ยถ้าบวกกันจริงๆเนี่ยลอเรียวอาจจะชนะอิลูเมียทูเรนอาจจะชนะอิลูเมียก็ได้นะครับแต่จากเนื้อเรื่องเนี่ยพระนางเนี่ยมีดีด้านอื่นด้วยไงทั้งความเป็น ที เอ พี ทั้งความฉลาดทั้งทักษะในการ control ทุกอย่างในเวด้าเออส่งผลให้สิ่งนี้แหละทำให้อิลูเมียเนี่ยยังยืนหนึ่งน้องอย่าลืมนะว่าเป็นพันปีที่ผ่านมาวอลคัสตายไปรอบเนื้ออิลูเมียยังอยู่นะฮะดังนั้นสิ่งที่เราเห็นข้อมูลที่เราเห็นของอิลูเมียเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นแล้วก็จากเนื้อเรื่องจะเห็นได้ว่าอิลูเมียเนี่ยคิด beyond ว่าทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยขึ้นไปเป็นเทพแห่งเทพเองเพื่อปกครองแบบอาธานอร์อย่างแท้จริงอ่ะดังนั้นพลังของผู้หญิงคนนี้ ยังมีอีกเยอะที่เราไม่รู้เนี่ยฮะคำถามข้อต่อไปในเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชามาจ้าสามารถออกคำสั่งกับคริสเนี่ยได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดด้วยเวทพันธสัญญาอบิสแล้วอีชาใช้เพื่อสื่อสารกับเฟอร์บอลเป็นแบบเดียวกันไหมหรือของอีชาเป็นระดับที่ต่ำกว่าใช่ครับสิ่งที่ใช้สื่อสารกันระหว่างเจ้านายกับลูกน้องเนี่ยเป็นเวทอบิสซึ่งพี่คิดว่าในส่วนของมาจ้ากับคริสแนกเนี่ยมันเป็นขั้นสูงสุดเลยเพราะว่ามาจ้าเนี่ยสามารถสั่งคริสแนกได้โดยใช้สมองคิดคริสแนกก็จะรู้คำสั่งทันทีทำตามได้ทันทีแต่ในส่วนของอีชากับเฟอร์บอลเนี่ยอาจจะเป็นเวทอบิสที่ขั้นต่ำลงมาซึ่งอันนี้มันอาจจะขึ้นอยู่กับคนที่รับคำสั่งด้วยเพราะว่าเฟอร์บอลเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบไม่ได้สูงมากในอบิสนึกออกไหมอาจจะแบบใช้เวทได้แค่นี้แต่ในส่วนของคริสแนกเนี่ยเขาเป็นขั้นสูงแน่นอนเพราะอยู่ข้างมาจ้าเนี่ยคำถามข้อต่อไปจากมังงะตอนล่าสุดที่มีบุคคลปริศนาโผล่มาสั่งวีร่าอยากรู้ว่าทำไมถึงสั่งวีร่าได้ในเมื่อตำแหน่งของวีร่าคือผู้คุมกฎซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจเกือบสูงสุดในล็อกไฮม์หรือมีตำแหน่งที่สูงกว่านั้นอันนี้จากที่พี่ตอบไปข้อบนแล้วนะครับว่าร่างดำนี้เนี่ยอาจจะเป็นผู้คุมกฎที่มีศักดิ์สูงกว่าวีร่าอย่างมาจ้าอ่าหรือว่ากาวๆเลยก็คือแมนยาร่าก็ได้นะแต่อย่างที่บอกแหละอันนี้เนี่ยมันเป็นแค่ความกาวจากข้อมูลที่เรารู้เท่านั้นมังงะเนี่ยอาจจะสร้าง character ตัวใหม่มาเป็นตัวแทนก็ได้เออรอข้อมูล confirm ในมังงะดีกว่าเพราะพี่เนี่ยไม่อยากจะฟันธงมากเพราะตัวเองเนี่ยโดนสับขาหลอกหลายหนแล้วเหมือนกันนะคำถามข้อต่อไปพลังที่เวเรสได้มาจากวีร่าคืออะไรจากเนื้อเรื่องเสริมของเวเรสเนี่ยมันบอกว่ามันชื่อพันธสัญญาเลือดใช่ไหมซึ่งพี่คิดว่าสิ่งที่วีร่าให้เวเรสมาเนี่ยมันน่าจะเป็นเวทอบิสบางอย่างที่ทำให้เธอเนี่ยไปทำข้อตกลงกับอาวุธเธอที่เป็นงูเหล็กที่แบบใช้ ulti Venom แล้วก็ฮีโร่ชาโดว์แฮนเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าเขาเนี่ยยังเป็น human อยู่นะแต่ว่าไปทำพันธสัญญาไปใช้อาวุธที่เกี่ยวกับความมืดนะครับเวเลสก็น่าจะประมาณนั้นแต่ว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเวเลสเนี่ยเอาอะไรไปแลกเปลี่ยนซึ่งสิ่งพี่กาวเนี่ยอาจจะเป็นอายุขัยของเวเลสก็เป็นไปได้นะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าความสามารถในการต้านเวทมนต์ดำของมีน่าสามารถต้านเวทมนต์ดำของมักกังก้าได้ไหมข้อนี้พี่คิดว่าต้านเวทมนต์ดำของมักกังก้าได้นะเพราะว่าจากประวัติจากข้อมูลที่พี่รู้อะรู้สึกว่าเวทมนต์ดำของมักกังก้าเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะอาจจะแบบไม่ได้เด่นเท่าไหร่เขาเนี่ยเด่นทางด้านอื่นด้านสมองการใช้ยาพิษเป็นอาวุธอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัดไปที่มีน่าพลังการเวทของมีน่าเนี่ยคือมันเยอะจนต้องให้วีล่ามา control อะดังนั้นแค่มนต์ดำของมังก้าเล็กน้อยเนี่ยพี่ว่ามีน่าต้านได้นะฮะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่ามีเผ่าบูชาพระอาทิตย์ไหมแบบที่เป็นเผ่าตรงข้ามกับเผ่าของลินดิสอันนี้ทำให้พี่เนี่ยนึกถึง แอล โอ แอล เลยจะมีเลโอนาใช่ไหมที่เป็นเผ่าพระอาทิตย์นะเป็นนักรบเผ่าพระอาทิตย์เป็นไปได้เป็นไปได้อย่างที่บอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันสามารถแบบต่อยอดไปได้เผ่าพระจันทร์มาเผ่าพระอาทิตย์ที่อยู่ตรงข้ามก็น่าจะมีเหมือนกันนะต้องรอดูเออน่าสนใจนะข้อนี้เนี่ยคำถามข้อต่อไปพลังเวทมนต์อิลูเมียยิ่งใหญ่แค่ไหนโอ้โหอันนี้บอกเลยว่าเป็นคำถามสั้นๆที่ตอบโคตรยากเอาอย่างนี้นะครับเวทมนต์ของอิลูเมียเนี่ยโคตรยิ่งใหญ่เพราะน้องอย่าลืมว่าอิลูเมียเนี่ยเป็นฮีโร่เผ่ามนุษย์กึ่งเทพที่อยู่มาตั้งแต่แรกเลยนะฮะและตอนนั้นเนี่ยอิลูเมียก็เป็นตำแหน่งเทพีนั่นหมายความว่าเธอเนี่ยมีพลังเวทสูงมาตั้งนานแล้วและอย่างที่พี่พูดไปข้อบนนะว่าอิลูเมียเนี่ยเป็นผู้นำของเผ่าเวด้าใช่ไหมแล้วศัตรูของเธอวอลคาร์ตายไปรอบนึงแล้ววอลคาร์ฟื้นมาแล้วอิลูเมียก็ยังอยู่ที่เดิมอ่ะดังนั้นอิลูเมียเนี่ยโคตรเก่งพลังเวทของเธอเนี่ยโคตรยิ่งใหญ่แล้วก็ถ้าใครยังคิดไม่ออกนะเราดู จากเนื้อเรื่องของอิลูเมียก็ได้ เธอเนี่ยให้ปีกกับซีเนียลให้อาวุธกับยอนทำให้สองคนนี้กลายเป็นวิสุทธิชนที่เก่งขึ้นมามาก หรือถ้าใครยังคิดไม่ออกอีกดู ulti ของอิลูเมียฮะ ulti ของว่านางเนี่ยกดทีเดียวเนี่ยสามารถแบบโจมตีฮีโร่ฝั่งศัตรูได้ทั้ง map มันแสดง ability ความเป็น superior แสดง ability ความเป็นเทพอย่างรู้ แล้วก็จากเนื้อเรื่องอย่างที่บอกว่าเธอเนี่ยไปล่วงรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการครองโลกของอาธานอร์เนี่ยเธอต้องก้าวขึ้นไปอีกก้าวขึ้นไปเป็นสิ่งมีชีวิตระดับเทพแห่งเทพ ซึ่งการที่จะก้าวไปถึงจุดนั้นน่ะอิลูเมียต้องมีพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคำถามข้อต่อไปเป็นไปได้ไหมที่เทพแห่งเทพอาจจะไม่ได้มีแค่ สอง องค์ อาจจะมีมากกว่านั้นหรือเป็นอนันตน และแต่ละองค์มีเจตจำนงที่แตกต่างกัน และพี่คิดว่าทฤษฎีนี้มีความเป็นไปได้เยอะแค่ไหน น้องถามว่าเทพแห่งเทพเป็นไปได้ไหมที่จะมีองค์เป็นอนันต์นั่นหมายความว่ามีตัวตนเป็น infinity และแต่ละองค์เนี่ยจะมีเจตจำนงต่างกันใช่ไหมเป็นไปได้ฮะและน้องถามว่าเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์น่ะพี่คิดว่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เปอร์เซ็นต์น้อยเนี่ยพี่ให้เหตุผลว่าจาก rov Comic เนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยเขามีการวาดมีการเปิดเผยร่างของเทพแห่งเทพมาแล้วว่าเป็นร่างสองร่างที่เป็นพลังแห่งความมืดและพลังแห่งแสงทำให้พี่เนี่ยค่อนข้างโอนเอ็นไปทางเทพแห่งเทพเนี่ยมีแค่สององค์นะฮะแต่อย่างที่บอกในเนื้อเรื่องอ่ะมันเขียนยังไงก็ได้เขาจะแต่งเติมเพิ่มเป็น infinity องค์อะไรก็ได้นะครับอันนี้ต้องรอข้อมูลกันต่อไป แต่อย่างที่บอกแหละพี่ว่า จี เอ็ม อ่ะไม่แตะเทพแห่งเทพเยอะเพราะว่าฮีโร่ในอัธนอก็มีเยอะมีปมมีอะไรเยอะเล่นได้เยอะอยู่แล้วนะเทพแห่งเทพเนี่ยแตะเบาๆก็พอคำถามข้อต่อไปพลังเวทของลอเรียลสามารถเทียบกับพลังทั้งหมดของวอลคาร์ดได้ไหมพี่คิดว่าไม่สามารถเทียบได้นะดูทรงอ่ะพี่ยังเอ็นไปทางวอลคาร์ดอ่ะมีพลังมากกว่าลอเรียลอยู่เลยเพราะว่าด้วยความที่เขาแบบเป็นราชาปีศาจแล้วแถมเป็นมนุษย์กึ่งเทพมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าเทพแห่งเทพเคยอวตารลงมาบ้างไหมอันนี้ตอบค่อนข้างยากนะเพราะพี่เนี่ยไม่ได้มีข้อมูลของเทพแห่งเทพมากนะอวตารลงมานั่นหมายความว่าเขาเนี่ยตั้งใจลงมาถูกปะก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่อาจจะลงมาแค่บางส่วน ในรูปแบบของมังกรแห่งแสงและ God Slayer ก็เป็นไปได้นะฮะอย่างที่บอกเลยน้องเนื้อเรื่องของเทพแห่งเทพเนี่ยไม่ค่อยรู้นะครับทำให้พี่เนี่ยค่อนข้างกาวเป็นส่วนใหญ่นะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าแมนยาร่าเป็นตัวตนที่ระดับใกล้เคียงกับเทพแห่งเทพไหมไม่ใช่ครับพี่คิดว่าแมนยาร่าเนี่ยเป็นแค่พลังเก่าแก่อาจจะมีความเชื่อมโยงกับเทพแห่งเทพร่างมืดแต่ตัวตนของเขาเนี่ยไม่น่าจะใกล้เคียงกับเทพแห่งเทพนะเพราะเทพแห่งเทพเนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบบนสุดแล้วอะสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่อยู่ที่โลกอาธานอร์เนี่ยต้องมีพลังน้อยกว่าหมดเพราะทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนแบ่ง part จากเทพแห่งเทพมานะครับและคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะครับจากการตีความของผมคำว่าเทพแห่งเทพหมายถึงเทพเหนือเทพแปลว่าเทพในเนื้อเรื่อง rov มีทั้งระดับต่ำกว่าและสูงกว่าใช่ไหมมาอันนี้เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังเลยนะครับเทพแห่งเทพเนี่ยเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ beyond ขึ้นไปนะเป็น celestial being ที่สามารถชี้เป็นชี้ตายสามารถช่วยเหลือโลกอาธานอร์ได้นะฮะซึ่งคำว่าเทพแห่งเทพเนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ชาวเวด้าเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อเรียกเทพที่เขาบูชา ซึ่งด้วยความที่หลังจากเหตุการณ์ที่อุกกาบาตชนเนี่ยเทพแห่งเทพได้ปลูกต้นไม้โลก แล้วพอเขารู้สึกว่าหน้าที่เขาจบเนี่ยเขาได้มอบหมายภารกิจในการดูแลโลกนี้ให้แก่เผ่ามนุษย์กึ่งเทพหรือชาวเวด้าที่เรารู้ ซึ่งชาวเวด้าเนี่ยก็สมมุติติ้งต่างตัวเองเลยว่าเราเนี่ยเป็นเทพนะเว้ยแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยชาวเวด้าก็รู้ดีครับว่า ยังมีสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือกว่าเขาไปอีกนั่นก็คือเทพแห่งเทพที่เขาบูชานั่นเองฮะเผื่อใครงงกล่าวโดยสรุปกันอีกทีนะครับเทพแห่งเทพเนี่ยเหมือนเป็นคำเรียกที่ทำให้เรารู้ว่าเขาเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกอาธนอซึ่งอันนี้มันก็อาจจะเหมือนกับที่น้องตีความนะเพราะว่าชาวเวด้าเนี่ยเขาคิดว่าตัวเองเป็นเทพไงแต่เขาเนี่ยก็ยังรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีสิ่งมีชีวิตที่เหนือเขาไปอีกซึ่งเขาก็ตั้งชื่อให้เลยว่าเป็นเทพแห่งเทพประมาณนี้นะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Q and A part ที่ สี่สิบแปด นะครับก็หวังว่าจะสนุกสนานกันใน part นี้นะครับแล้วก็คำตอบของพี่เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่รู้บวกความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับถ้าหากมีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรคอยติดตามนะฮะขอตัวไปเล่นเกมก่อนสวัสดีครับ